Beginning Learning by ป้อมพัชริน Channel นะคะ ก็จะมาสอนภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับ คำศัพท์นะคะต่างๆ แล้วก็พื้นฐานนะคะของภาษาญี่ปุ่นรวมถึงวิธีการใช้ Excel ในการทำงานเบื้องต้นด้วยนะคะ วันนี้ภาษาญี่ปุ่นที่เรียนภาษาญี่ปุ่นจากภาพนะคะ จะเสนอคำศัพท์คำว่า ดูนะคะ ดูนะคะ หรือ ภาษาอังกฤษก็คือ look นะคะ look นะคะ มองเห็นหรือดู see นะคะก็ได้ look หรือ see นะคะ โอเค เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นคำว่า ดูอ่านว่ามิลุ นะคะ มิลุ นะคะ ด้านหน้านะคะจะเห็นสีแดงนะคะ อ่านว่าโว นะคะโว โอมิลุ โอมิลุเซนเซจะกำกับโรมันจิไว้ให้ข้างบนนะคะ เผื่อท่านใดเพิ่งจะ ยังไม่ได้เรียนฮิรากานะนะคะ ก็อยากจะอ่านภาษาญี่ปุ่นเป็นหรือว่าพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นนะคะ ก็จะสามารถใช้คำนี้นะคะโรมันจินะคะในการ อ่านคำได้นะคะโวข้างหน้านะคะ เป็น อยู่หน้าคำกริยานะคะมิรุดูนะคะ look หรือ see นะคะ เป็น โดชินะคะโดชิ โดชิในภาษาญี่ปุ่นนะคะ แปลว่า คำกริยานะคะโดชิ โดชิ โดชิ นะคะ เป็นคำกริยา ซึ่งมีความสำคัญมากนะคะ เวลาที่เราจะกินจะเดิน จะวิ่งนะคะ ที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็จะใช้เป็นโดชินะคะในการที่สื่อความหมายใน ประโยคภาษาญี่ปุ่นนะคะ ด้านหน้า กริยาก็ต้องมีโวเสมอนานีนานีโวนะคะนานีนานีโวมิรุนานีนานีโวอีกตัวหนึ่งนะคะมิเอรุมิเอรุแปลว่ามองเห็นนะคะ can see นะคะมิเอรุนะคะนานีนานีโอมิเอรุ นานีโอนานีนานีโอ มิเอรุนะคะ จาก มิรุนะคะเพิ่มเอะเข้าไปนะคะ ก็จะแปลว่าสามารถนะคะ สามารถ คือมองเห็นนะคะ ก็คือเป็นการมองเห็น มิรุก็คือเป็นการมองปกตินะคะ เพิ่มคำหนึ่งนะคะ ก็คือเอะนะคะ มิรุ นะคะนี่ความหมายที่ต่างกันระหว่างสองคำนานิโวมิเอนานิโวมิรุโตนานินานิโวมิเอรุ นะคะทีนี้เราลองมา ดูคำศัพท์ว่าเรามองเห็นอะไร ข้างหน้านี้ก็คือจะต้องเป็นเมชิเสมอนะคะเมชิ นะคะ เมชิภาษาญี่ปุ่น เมชิ ภาษาอังกฤษ noun หรือภาษาไทยเรียกว่าคำ นาม นะคะ คำนาม เมชิ เพราะฉะนั้นยังไงคะด้านหน้า หน้าหน้าโวนะคะด้านหน้าโวหรือด้านหน้าโดชินะคะตรงนี้คือโดชิ นะคะ ด้านหน้าโวจะต้องเป็นคำ คำนาม นะคะคำนาม นะคะและด้านหน้านี้ก็คือ จะเป็นคำ กริยาเอ้ยโทษค่ะเป็นคำ ข้างหลังข้างหลังนี้เป็น verb ค่ะข้างหน้าเป็นคำนามนะคะนาม นาม เมชิ โอเค นะคะ เสมอนะคะเสมอถ้าอย่างนั้นก็แต่ภาษาไทยสมมุติว่า เอ่อเขาจะเรียงเวลาเขาแปลเขาจะเรียงจาก อ่า คือภาษาไทยจะเรียงจะจะอ่านจากข้างหลังจะพูดจากข้างหลังมาข้างหน้าเช่นดูอะไรอะไรอะไรใช่ไหมคะดู อะไรอะไรอะไรแต่ญี่ปุ่นต้องมีอะไรอะไรอะไรก่อนแล้วค่อยดู เพราะฉะนั้นถ้าใครพูดภาษาคนกับคนญี่ปุ่นไม่แปลกค่ะที่เขาจะพูดเหมือนกับเอากริยาไปไว้ข้างหน้าเอานามไปไว้ข้างหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปรูปรูปประโยคกันก่อนนะคะก็คือเบื้องต้นคือตอนนี้เรารู้ละมิรุกับมิเอรุถูกไหมคะดูกับสามารถมองเห็นได้นะคะอ้าวแล้วเราจะดูอะไรแล้วก็มองเห็นอะไรล่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเรียนรู้เรื่องเมชิหรือว่าคำนามนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเซนเซจะสอนคำนามสักสัก สามสี่ คำนะคะแล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ โอเคเซนเซขออนุญาตลบนี้ออกก่อนนะคะ คำนามคำแรกนะคะ จีเด้งชะ จีเด้งชะ จีเด้งชะแปลว่าจักรยานนะคะจักรยานใครที่ยังไม่ได้เรียนฮิรากานะก็สามารถที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นได้เช่นกันนะคะดูจากตัวโรมันจินะคะตัวโรมันจิจีเดนชะ นะคะจีเดนชะ จีเดนชะ จิเตนชะ โอเคจิเตนชะ โอเคจิเตนชะ โอเคใช้คำว่าทีนะคะจิเตนชะต่อไปนะคะ จิเตนชะแปลว่า จักรยานต่อไปนะคะ อันนี้เอาคำหลักๆนะคะมีคำอื่นด้วยใครอยากรู้เดี๋ยวเซนเซบอกเลยตรงนี้นะคะ คำหลักๆเลยแล้วกันเนาะ โซ โซซางนะคะโซซาง โซ โซ โซซาง นะคะโซซาง มีฮิโกกิ นะคะ ฮิโกกิ โอเคมีเนซุมิ นะคะ เนซุมิ เนซุ อืมอินุนะคะอินุ เนโกะ เนโกะ นะคะ โอเค ค่ะ <coughs> คำพวกนี้ก็จะเป็นคำนามที่เมื่อกี้เซนเซบอกว่า นามจะอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะโดชิจะอยู่ข้างหลัง นะคะนามอยู่ข้างหน้าโดชิอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นจากเมื่อกี้นะคะ ที่เราเอ่อ บอกว่าเรามีเราเรียนคำต่างๆเหล่านี้ นะคะเราเรียนคำต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นคำต่างๆเหล่านี้แน่นอนจะต้องอยู่ด้านไหนคะ ด้านหน้าของประโยค นะคะ ด้านหน้าของประโยค เพราะฉะนั้น คนที่ จะแต่งประโยคตรงนี้นะคะจะต้องอย่างน้อยก็นะคะจะต้องรู้รู้เรื่องของ noun นะคะเมชิแล้วก็โดชิก็คือมิรุแล้วก็มิรุนะคะ ทีนี้เราจะมองเห็นอะไรบ้างล่ะนะคะมองเห็นอะไรบ้างล่ะเดี๋ยวเราลองมา ฝึกนะคะประโยคกันดูนะคะฝึกประโยคกันดู นะคะโอเคเมื่อกี้เราเรียนคำว่า โด มิรุกับมิรุโดชิตามนี้นะคะ โอเคเซจะขอแบ่งวรรคนะคะแบ่งตามนี้นะคะเวลาที่นักเรียนจดจะได้ เข้าใจง่ายนะคะนี่ นะคะเราจะขอแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ นะคะเป็นสองฝั่งแบบนี้ โอเค ฝั่งนี้คือเมชินะคะ ฝั่งกลุ่มเมชินะคะ ฝั่งกลุ่มเมชิ แล้วก็ฝั่งกลุ่มอะไรเอ่ย โดชินะคะ โดชิ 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 โดชินะคะเซเซหนึ่งใครเรียนภาษาญี่ปุ่นตรงนี้อาจจะได้วิธีการใช้ Excel ด้วยวิธีการใช้ PowerPoint ด้วยนะคะ เป็นแนวทางในการทำงาน PowerPoint ทำงาน โอเค แบ่งเป็นสองกลุ่มตามนี้นะคะ กลุ่ม noun นะคะ แล้วก็กลุ่มโดชิอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ จิเตนชะโอมิรุ จิเตนชะโอมิรุนะคะ เดี๋ยวเซนเซเอาตัวนี้ขึ้นก่อนจะได้เอาไว้แคปหน้าจอเผื่อว่านักเรียนอยากจะถ่ายรูปเอาไว้ดูบุงโป ดูไวยากรณ์นะคะ ดูไวยากรณ์โอเคโอเคนะคะโอเคคำแรกนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ จิเตนชะโอมิรุ จิเตนชะโอมิรุ ゾウザン、ゾウザンを見る、ゾウザンを見える。飛行機を見る、飛行機を見える。ネズミを見る、ネズミを見える。ね、犬を見る、見える、犬を見る。猫を見る、猫を見える。โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆนะคะ ก็คือถ้า